ให้ทุกคนจอยพามาดูบ้านที่จอยเพิ่ง renovate เองเสร็จเลยนะคะ อันนี้เป็นหลังที่สองนะคะ อยู่ที่ซอย สิบสี่ เนาะเป็นแปลงมุมนอกซอย สิบสี่ แล้วก็บ้านหลังนี้ สาม นอน สาม น้ำ หกสิบห้าจุดเก้า ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะมาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตารางเมตร เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ไอตัวบ้านใหญ่เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะอ่ะมาเริ่มกันตอนเข้าบ้านเลยก็คือเป็นพื้นสไตล์จอยอีกแล้วนะคะ คอนกรีตสแตมป์คอนกรีตพิมพ์ลาย สีเทาสวยงามแบบนี้เลยทำให้บ้านเรายกระดับความอลังการดาวล้านดวงขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งร้อย เท่านะคะอ่ะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวพาไปเวียนดูรอบบ้านก่อนนะเราจะดูภายนอกก่อนนะคะ สวยงามแบบนี้เธอเดินมาตรงนี้เลย เข้าประตูเล็กก็ได้นะ แล้วก็มีแผ่นทางเดินเป็นย่างก้าวเข้ามาพรึบพรึบพรึบด้วยการตั้งใจแล้วก็ออกแบบมาอย่าง ใส่ใจนะคะอ่ะฮะ งั้นเราเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวเราจะออกมาข้างนอกกันทีหลังนะคะ ก็ตอนแรกนะเดิมทีเลย ถ้าสมมติได้เข้ามาในหมู่บ้านนะคะ จะเห็นว่า original บ้านเป็นยังไง คือไม่ได้แบบสวยแบบนี้และอีจอยก็คือแบบว่าเปลี่ยนกระบงกระเบื้องง่ายๆ แบบว่าสไตล์ใครก็ทำได้ no นะคะ ก็พื้นตรงนี้จริงๆมันจบแค่นี้พวกเธอ แล้วฉันก็ทำพื้นบันไดเพิ่มมาอีกหนึ่งขั้น พอทำหนึ่งขั้นแล้วพบว่าไม่เพียงพอนะคะ เพิ่มอีกหนึ่งขั้นในทีหลัง แล้วตรงนี้มีเสานะไม่ต้องกลัวมันจะพังทลายใดๆ แม้กระทั่งบันไดคุณจอยเขาก็ใส่เสาให้พวกเธอ เพราะฉะนั้นตั้งใจแล้วก็บ้านดีมากนะคะอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยทำเป็นทรายล้างแล้วก็ มันจะชอบขึ้นแบบตะไคร่อะตะไคร่ดำๆแต่มันไม่สวยใช่ไหมก็เลยปูเป็นกระเบื้องไปเลยนะคะอ่ะเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านก็พื้นกระเบื้องแกรนิโต้นี้นะคะ จะมีลายหินอ่อนนิดนิดนึงก็จะเห็นลายอยู่เนาะอ่ะแล้วก็พอเข้ามาปุ๊บเห็นไหม เห็นความหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตารางเมตรไหมคะมันกว้างมากเลยบ้านหลังเนี้ยก็คือตรงนี้ก็ตั้งเป็นโซฟานะคะโถงแล้วก็เป็นทีวีตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้คือเสาต้นนี้เป็นเสาต้นเดิมเนาะ จอยไม่ได้ทำขึ้นมาเองอ่ะให้มาดูตรงนี้นะคะ คือเสานี้เป็นเสาแปลนโครงการเลยสวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้อ่าอ่าทำนี้เป็นห้องใดๆทำงานหรืออะไรก็ได้ แต่ว่า ตรงนู้นก็เป็นกินข้าวได้ หรือว่าตรงนี้ก็กินข้าวได้แล้วแต่ออกแบบเนาะแต่ว่าถ้าเอาแปลนนี้ค่ะ ไปที่แบบพวก Index เอส บี อะไรเนี่ยออกแบบมาสวยมาก เพราะว่าเราไม่ได้มีหัวทางนี้มาก หรือบางคนมีก็ดีนะคะ แต่ว่าถ้าทำจริงๆอ่ะไอ้ตรงเนี้ยสวย เพราะว่าพื้นที่เขาใหญ่นะคะอ่าตรงนี้ก็อีกหนึ่งว่างนะคะ พอมองออกไปก็เนี่ยหลังบ้านเราก็มีต้นไม้ที่จอยปลูกไว้ให้อย่างงดงามนะคะ ครัวนะคะ ครัว ครัวก็มีประตูปิดด้วยนะคะ เผื่อเราจะผัดอะไรมีกลิ่นเนาะมันจะได้ไม่เข้าไปในแอร์ห้องโถงบ้านเรานะคะ แล้วก็มีระบายอากาศถึงสามทิศนะคะ มีประตูแล้วก็หน้าต่างอีกสอง ตรงนี้จะเป็นน้ำดีเอาไว้ตั้งซิงค์นะคะ ตรงนี้ก็ น้ำดีแล้วก็น้ำทิ้งเอาไว้ตั้งเครื่องซักผ้าได้นะ แล้วก็ในนี้ก็ทาสีทำสีผนังสวยงาม มาดูหลังบ้านเดี๋ยวเราค่อยไปเดินกันตอนรอบนอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นลานซักล้างหลังบ้านที่ถ้าเป็นบ้านจอยเมื่อไหร่แล้ว จอยจะทำให้มันอลังการแล้วก็ใหญ่โตใช้สอยได้อย่างเต็มที่นะคะ ไปเลย คราวนี้ในตัวบ้านเรานะคะ ก็จะมีการติดวอลเปเปอร์สวยงามแล้วอ่ะให้ดูใกล้ๆตรงนี้นะคะ เป็นสีครีมแล้วก็มี glitter ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งเล็กน้อยนะคะอ่ะแล้วก็ มีบัวนะคะนี่บัวนี่บัว ติดบัวทั้งบ้านทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองใหม่หมดเลยค่ะ พื้นบันไดนี่เป็นบันไดใหม่ทุกย่างก้าวนะไม่มีตารางนิ้วไหนที่ไม่ใช่ไม้ใหม่นะเมื่อก่อนมีแต่เหล็กนะคะเป็นเหล็กหมดเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ที่ทำไม้ใหม่นะคะ ข้างล่างจะมีอ๋ออันนี้ประตูโรงจอดรถเนาะบันไดนี้ก็ทำเพิ่มอีกหนึ่งขั้นนะพวกเธอตอนแรกมีหนึ่งขั้นทำเพิ่มหนึ่งขั้นนะแล้วก็ห้องเก็บของ เก็บของไปเลยค่ะกระเป๋าเดินทาง กล่องใดๆที่เราไป ซี เอฟ มาเอาไว้ใต้นี้ให้หมดจริงๆประตูห้องนี้ไม่มีนะแล้วจอยก็ทำดูดิเป็นบานประตูแบบรู้เรื่องแล้วก็แล้วก็มีอันนี้ด้วยอะไรวะ ลูกบิด จริงจังมากก็กลายเป็นห้องอันนี้ไม่ใช่ห้องนอนอย่ามานอนตรงนี้อ่ะแล้วก็ใต้บันไดตรงนี้มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะแต่จอยบอกก่อนนะว่า ห้องน้ำล่างไม่มี shower ที่นี่นะคะนี่แปลนเดิมเป็นแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่จอยบอกนะคะว่า มันเป็นโซนว่างๆตรงนั้นอ่ะบางคนคิดว่าเออเดี๋ยวให้ผู้สูงอายุพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่ตรงนั้นแต่ตรงนี้อาบน้ำไม่ได้นะคะอ่ะบอกไว้เลย คราวนี้ขึ้นข้างบน ข้างบนแล้วก็มีโถงสวยงาม โถงสวยงามตรงนี้นั่นนั่นนั่น แล้วก็ ใหญ่ไหมด้วยดูรอบๆนะคะใหญ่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  ตรงนี้นะคะจะมีดาวไลท์อยู่ดวงหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบชอบไฟระย้าหรือว่าอยากใส่โคมไฟแบบยาวๆอะไรก็เปลี่ยนจากดาวไลท์นั้นแล้วก็ ต่อต่อต่อสายไฟได้เลยนะคะตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่อ่าเวียนแบบนี้อีกตรงนี้เป็นโถงเฉยๆห้องหนังสือ จะทำห้องทำงาน ซี เอฟ เก็บของอะไรอยู่ตรงนี้ได้นะคะห้องพระห้องพระก็ได้อันนี้ห้องนอนหน้านะคะเดี๋ยวมาดูกันห้องนอนหน้าที่ไซส์ใหญ่นะเธอแล้วก็ ห้องนอนหลัง แล้วก็ห้องน้ำรวมไปเข้าห้องนอนใหญ่กันนะคะห้องนอนใหญ่แหมใหญ่สมชื่อดู โซนนี้โซนหนึ่งแล้วนะยังไม่พอมีโซนนี้อีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้เราตั้งเตียงติดแอร์ทีวี อะไรก็ได้นะคะแล้วก็ ระเบียงของเราก็ใหญ่โตอีกนะคะกว้างไปนู่นเลยไปนู่นเลยนะคะนั่งเล่นได้ ตอนนี้อ่ะตอนนี้กี่โมงนะประมาณ บ่ายโมงยังไม่ถึงบ่ายโมงนะคะประมาณเที่ยงเนาะก็ร่มๆแบบนี้ให้เห็นนะคะอ่ะดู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 สวนบ้านฉันเธอ อ่ะดูข้างๆดูข้างๆ ดูสวนข้างๆงามนะอันนี้เป็นบ้านพร้อมสวนสวยข้างบ้านนะคะพออยู่ในบ้านมองออกไปก็สวยไงอ่ะคราวนี้ตรงนี้ก็จะเป็น โต๊ะแต่งหน้า walk in closet ตู้เสื้อผ้าใดๆก็อยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะอันนี้เป็นห้องน้ำของห้อง master นะคะเข้าไปดูได้เลย อันนี้ห้องน้ำนะคะของห้อง master ตรงนี้เห็นไหมว่าตรงนี้มันจะมีเหมือนกับระเบียงอะไรก็ไม่รู้เธอแค่ซื้อต้นไม้ปลอมอะมาตั้งก็เหมือนอาบน้ำในรีสอร์ท <laughs> ชนะเลิศไปอีกนะคะการโปรโมทบ้านหลังนี้กระจกเมื่อก่อนนะคะโครงการให้กระจกมันแค่เนี้ย ซึ่งขัดใจจอยยิ่งนักนะคะจะว่าลื้อลื้อลื้อแล้วก็ทำใหม่ให้นู่นไปเลยค่ะใหญ่ไปเลยคราวนี้มันใหญ่ได้แค่นี้เพราะว่า balance มันมีแค่นี้ อ่าไม่ได้ใหญ่ไปถึงขนาดนั้นเดี๋ยวมันเสีย balance เนาะนี่ก็สวยฉันวัดเองเพราะฉะนั้นดีนะคะอ่ะไปเลย นี่ไปดูห้องนอนหน้ากันนะคะมันน่าเราจะเข้าไปห้องนั้นแหละ <laughs> อยู่บนหลังประตูก็ได้ <laughs> ไอ้ไอ้นี่ดีไซเนอร์อ่ะอันนี้ก็คือห้องนอนที่สองนะคะห้องนอนหน้าซึ่งก็ใหญ่ นั่นแหละไม่รู้สี่ห้าเมตรไม่รู้ค่ะลองดูประมาณนี้แต่ใหญ่จะใหญ่กว่าห้องนอนหลังนิดนึงนะคะ ไป เนี่ยแหละที่จอยบอกออกมาเจอโถงเจอโถงอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็มาห้องนอนหลัง ห้องนอนหลังก็ขนาด สี่เมตรคูณสี่เมตรได้เหรออืมนี่แหละประมาณนี้นะคะนี่ก็ห้องนอนหลัง แล้วก็ห้องน้ำรวมห้องน้ำรวม งามค่ะดูกระจกใสฟริ้งฟริ้งฟริ้ง แล้วก็กระจกเนี่ยกระจกอ่างล้างหน้าก็ใหญ่อีกแล้วนะคะทำใหม่ภูมิใจเสนอจริงๆนะแล้วก็พวก เนี่ยไอ้พวกอุปกรณ์ต่างๆฉันก็เปลี่ยนใหม่นะคะโถใหม่ กระหลัดเลยนี่ที่เปลี่ยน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 อ่านะคะ สวยไปอีกอ่าจบกันที่บ้านหลังนี้นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ หกสิบห้าจุดเก้า ตารางวาหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตารางเมตรใช้สอยนะคะสามนอนสามน้ำแล้วก็อยู่เป็นแปลงมุมนอกซอยสิบสี่นะคะทั้งหมู่บ้านนี้จะมีประมาณยี่สิบกว่าซอยนะคะซึ่งก็ของเราก็อยู่ประมาณกลางๆเนาะแล้วก็ ราคาราคา ไปดูเลยนะอ๋อใช่อ๋อยังยังยังไม่ราคาไปไปไป ลองดูข้างล่างเราเราข้ามขั้นตอนไปว่า เมื่อกี้เราไม่ได้ดูข้างบ้านใช่ไหมอ่ะตากล้องก็เลยทวงว่าเธอเราลืมกันนะคะ ไปพาไปดู เออมันดีอ่ะมันดีอ่ะ สวยจริง ถ้าใครมาดูสองหลังนะรีบจับจองเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใครเอาไปก่อนแล้วก็บอกอุ้ยเสียดายจังเลยคุณจอยอืมอย่าให้ได้ยินคำนี้นะจะให้เธอซื้ออีกไม่งั้นถ้าบอกว่าไม่เสียดายจังเลยคุณจอยอย่าได้รู้ว่าจอยมีบ้านอีกหลังนึงนะในนี้แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้บอกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพูดอย่างนี้แล้วไม่ซื้อนี่ก็คือ นะ <laughs> ข้างบ้านนะคะมุมนี้พอเราเข้ามาจากหน้าบ้านใช่ไหมเราหันมาฝั่งนี้อู้ยสวยจังเลยนะคะแล้วก็มีเนินมีก้อนหินมีอะไรที่แบบจัดจัดสวนอะไม่ใช่แบบความว่าจัดสวนคือการปูหญ้าองลี่ไม่ใช่นะจัดสวนก็คือจัดสวนอย่างนี้เลยแล้วก็เดินมาเดินมา ไอ้พวกก๊อกน้ำเนี่ยไม่ใช่มีก่อนนะตั้งแต่โครงการนะจอยจะต้องดูว่าบ้านหลังนี้ฉันจะเพิ่มจุดน้ำกี่จุดสามจุดสี่จุดก็ว่าไปแล้วก็ให้ช่างเดินพอเดินปุ๊บเวลาเราถมดินใช่ไหมท่อนั้นมันก็อยู่ใต้ดินก็จะงามไงอืมนะคะเพราะนั้นคิดเองหมดเลยอ่ะอย่ามาได้ขี้โม้ดูการตัดขอบตรงนี้เนาะ เวลาคนจัดสวนไม่ใช่แบบใช้อิฐมาปุ๊บก็ตั้งตรงขึ้นเหลี่ยมไม่ใช่นะอันนี้ต้องตัดให้เป็นมุมเห็นไหมมีตัดฉากตัดอะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าดูบ้านเราสิอ่ะดูฝั่งนี้ บ้านนี้เห็นไหมมันเป็นตัดแบบนี้ใช่ไหมดีไซน์มันก็ตัดแบบนี้โอ้ธรรมดาที่ไหน แล้วก็นั่งค่ะนั่งนั่งอาบแดด ไม่ตอนนี้มันตอนเที่ยงเดี๋ยวตอนบ่ายมันก็ล่มนะคะตอนนี้มันตอนเที่ยงก็เลยยังไม่ได้นั่งเพราะว่าจอยจัดไว้ตรงนี้เพราะจอยรู้ว่าคนส่วนใหญ่จะนั่งตอนเย็นใช่ไหมล่ะตรงนี้มันล่มตอนเย็นนะคะก็เลยตั้งตั้งไอ้ที่นั่งตรงเนี้ยนะถ้าใครอยากจะกาแฟก็เอาโต๊ะมาอีกตัวหนึ่งซึ่งก็ไม่มีไม่ได้มีให้นะคะมันมาจากเก้าอี้อ่ะสวนหินด้านหลังบ้านเราก็ไม่อยากจะรดน้ำต้นไม้อะไรเยอะนะคะก็เลยทำเป็นสวนหินให้ดูแลง่ายแล้วก็เนี่ยเป็นพุ่มเป็นพุ่ม ดูแลตัดแต่งง่ายด้วยนะคะ เน่ลานซักล้างของฉัน พอเธอซักผ้าเสร็จใช่ไหมหรือว่าจะทำหลังคาออกมาข้างนอกตั้งเครื่องซักผ้าข้างนอกอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าน้ำดีมีถูกปะล่ะ หรือว่าจะตั้งเครื่องซักผ้าด้านในก็ได้แล้วตรงนี้เธอก็ตากผ้าไปสิเพราะถ้าไม่ตากผ้าตรงนี้นะจะได้ไปจอดไปตากในโรงรถแล้วก็อายคนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เลย อย่างที่จอยเคยพาไปดูบ้านหลังนู้นนะว่าหลังบ้านของโครงการทั่วไปโครงการดั้งเดิมไม่ใช่โครงการทั่วไปเขาให้มาแค่ไหนเขาให้มันเป็นปูนที่ไม่มีอะไรเลยมาอยู่แง่งหนึ่งแค่นี้เพราะแล้วก็ทำให้แบบชุดพื้นที่ใช้สอยได้อย่างเต็มที่เออน้ำใกล้เต็มละไป แท่นปั๊มเรานะคะขนาดปั๊มยังมีแท่นเลย ใส่ใจสุดๆอ่ะกันน้ำเบเกอร์เสียบปลั๊กไฟ ตัดเปิดตัดปิดได้เองนะคะเวลาเราไม่อยู่บ้านก็เอาสวิตช์ลงก็ได้อะไรเงี้ย ก็จะสะดวกใครขยันล้างรถก็นี่ก๊อกนะคะ ล้างเองด้วย เนาะเนี่ยแปลงนี้นะคะจอดรถสองคันอ่ะจบจริงจบจริงนะคะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นรอบที่สาม หกสิบห้าจุดเก้า ตารางวาหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ตารางเมตรใช้สอยสามนอนสามน้ำเป็นแปลงหัวมุมซอยสิบสี่นะคะแล้วก็ราคาอยู่ที่หกล้านห้าแสนเก้าหมื่น หกล้านห้าแสนเก้าหมื่นอ่ะเพราะฉะนั้นก็ฝากบ้านนี้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยยังไงก็รีบมาจับจองเลือกหนึ่งในหนึ่งในสองของหมู่บ้านนี้ที่จอยมีนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้ามีอะไรก็ทักทายถามไถ่เข้ามาได้สวัสดีค่ะ